ครับวันนี้จะพามาเก็บมะละกอ ที่สวนสมัยทีวีนะครับ มะละกอลูกโตๆเลยครับเนี่ยมีแต่ลูกโตๆตายน้ำไปหลายต้นแล้ว ต้นนี้มันอยู่สูงมันก็เลยรอดหน่อย ตัวที่ไม่ได้ทำคูให้มันก็ไม่รอด ตายเรียบเลยครับ ทุเรียนก็ เพิ่งจะออก ยอด กำลังออกยอดเลย ทุเรียนก็ตายเยอะเพราะว่า น้ำมันท่วมต้นนี้ท่วมไม่ได้ทำ คูดินให้มัน ทำเนินดินให้มัน มันเลยรอดจากน้ำท่วม ยอดกำลังปลิออกมาเลยเนี่ย ยอดกำลังสวยๆเลย เดี๋ยวไปเก็บ ต้นอื่นครับ ต้นพวกนี้จะไปแหละไม่ไปแหละ มัน คูดินก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ เนี่ยเริ่มเหลืองแล้ว น้ำมาแรงปีนี้ ก็จะเด็ดเอาลูกโตๆต้นนี้เอาไว้ทำพันธุ์ ไอ้ลูกนี้เอาไว้ทำพันธุ์ลูกหนึ่ง อันนี้ก็จะเก็บไปทำ แกงทำส้มตำกิน ดกอยู่ครับนี่แต่ว่าจะรอดไหมนี่ เพราะฝนตกทุกวันเลย ต้นนี้ก็ไปแล้วเนี่ยเจอน้ำไปแล้ว พวกนี้ยังรอดอยู่ แต่ดกมากเลยลูกดกมากเลยครับ ดกเต็มต้นเลย มีแต่ต้น ลูกดกๆทั้งนั้นเลย ต้นนี้ก็ไปแล้วนี่ ต้นนี้ยังเหลือ ต้นนี้ก็ ยังรอดอยู่ ต้นทุเรียนต้นนี้ที่แรกก็จะตายแล้วเนี่ย แต่ยังไงมาฟื้นได้ เดี๋ยวดูก่อน ว่าจะรอดไหม ว่าจะหาต้นใหม่มาปลูกแทนก็มันก็ยังเขียวอยู่ก็เลยยัง เอาไว้ก่อน ดูน้ำครับนี่น้ำ ลำไยก็จะตายน้ำอยู่แล้ว บางต้นก็ตายไปแล้วครับ บางต้นก็งามอยู่ มะละกอปลูกไว้ประมาณสัก30-40ต้น เหลือประมาณ10กว่าต้น ครับ อันนี้ต้นเงาะ ที่รอดจากน้ำท่วม ก็กำลังงาม อันนี้กล้วยไข่ กำแพงเพชร ซื้อมาปลูกประมาณ20กว่าต้น ก็กำลังขึ้น กล้วยไข่กำแพงเพชร ตัวนี้จะเป็นกล้วยไข่เชียงราย กล้วยไข่เชียงรายก็อยู่มีประมาณ20กว่าต้น อันนี้ก็เงาะ รอดจากน้ำท่วม ส่วนกาแฟไม่ตาย กาแฟนี่ รอดเหมือนกัน มะขามเทศก็รอด ต้นโตก็มีครับ